สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของเย็นวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันแย่งท็อปโฟร์ที่ดำเนินมาถึงจุดสุดท้ายของฤดูกาลแล้ว และกำลังเข้มข้นอย่างที่สุด เมื่อลิเวอร์พูลรั้งอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง โดยมีคะแนนเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้แต่ได้เปรียบในเรื่องลูกได้เสียที่ดีกว่า ขณะเดียวกันก็ตามหลังเชลซีอยู่แค่ 1 คะแนนเท่านั้น ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล เลสเตอร์มีโปรแกรมหนักต้องเปิดสนาม King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ และเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือตาหวานของพวกเขาก็เชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะแซงหน้าลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของซีซั่นได้ แต่เขาก็ยอมรับว่าคงจะรู้สึกผิดหวังหากทำมันไม่สำเร็จ ผมคิดว่าการแข่งขันมันยังไม่จบนะ ผมมองโลกในแง่ดี ร็อดเจอร์กล่าว หากเราทำตามหน้าที่ของเรา เราก็คงจะทำอะไรไปมากกว่านั้นไม่ได้อีกแล้ว แต่สิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือ เมื่อประตูถูกเปิดออก แต่เรากลับไม่ได้เดินเข้าไป ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ให้ได้ และมาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะพาเราไปอยู่ที่จุดไหน แต่หากท้ายที่สุดเราทำมันไม่สำเร็จ แน่นอนว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง เรามีความสุขอย่างยิ่งที่ได้แชมป์ FA คัพมา แต่เราคงผิดหวังหากไม่ได้ท็อปโฟร์เราจะไม่โทษใครทั้งนั้น เราต้องรับผิดชอบในหน้าที่ในส่วนของเราและต่อสู้ให้ถึงที่สุด หากสุดท้ายแล้วเราทำมันไม่ได้ เราก็จะกลับมาใหม่ในช่วงซัมเมอร์พร้อมด้วยแรงกระตุ้นที่มากกว่าเดิม เราพยายามจะรักษาฟอร์มการเล่นของเราเอาไว้ และเราจะเดินหน้ากันต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ทั้งนี้โรเจอร์ยังได้กล่าวปิดท้ายอีกด้วยว่า เขาไม่สนใจสิ่งที่ลิเวอร์พูลและเชลซีจะทำ แต่ขอโฟกัสที่ผลการแข่งขันของเลสเตอร์เองเท่านั้นในเกมวันพรุ่งนี้ เราควบคุมได้เฉพาะในส่วนของเรา เชลซีและลิเวอร์พูลมีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากมาย แต่เราไปควบคุมเกมอื่นๆไม่ได้ ดังนั้นเราขอโฟกัสที่ตัวเอง และมาจบฤดูกาลนี้ที่ 69 แต้ม เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยบทสัมภาษณ์ของคู่แข่งแย่งท็อปโฟร์โดยตรงกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูฝั่งเยอร์เก้น คล็อปป์กันบ้างดีกว่า ว่ามีมุมมองถึงเกมนัดสุดท้ายนี้อย่างไรกันบ้าง ทั้งนี้คล็อปป์ก็มองว่าสถานการณ์อยู่ในมือของพวกเขาแล้ว และไม่สนใจว่าผลการแข่งขันของทางฝั่งเลสเตอร์นั้นจะเป็นเช่นไร เว้นก็แต่เกิดกรณีที่ไม่คาดฝัน ซึ่งทีมงานของเขาจะเป็นคนคอยมาแจ้งให้รับทราบเอง จากสถานการณ์ที่เราอยู่ในตอนนี้ เว้นแต่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบน่าแปลกประหลาดเกิดขึ้น อย่างเช่นการที่สเปอร์ออกนำ4หรือ 5 ลูก และเรายังคงเสมออยู่0-0 หากมันไม่มีอะไรแบบนั้น เราก็คงจะไม่ไปสนใจผลการแข่งขันของคู่อื่น คล็อปป์กล่าว ทุกอย่างมันอยู่ในมือของเราแล้ว หากมันมีบางอย่างที่แปลกประหลาดที่ว่าเกิดขึ้น มันก็จะมีคนมากระซิบบอกผมเอง แต่เราจะเล่นตามเกมของเราให้ดีที่สุด เราจะเล่นไปตามแผนการที่ได้วางเอาไว้ นี่เป็นฤดูกาลที่แปลกมากเลยนะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นได้ แต่ในตอนนี้เรามีโอกาสที่จะจบฤดูกาลให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะสามารถทำได้ และเราจะไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดมือไป ในตอนนี้งานของเรายังไม่จบ นี่แหละคือฟุตบอล เรายังไม่ได้ใกล้เคียงกับการที่จะเฉลิมฉลองได้เลย เราก็แค่ต้องมีสมาธิกับ 95 นาทีที่เราจะลงเล่นเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล มันคงจะสุดยอดไปเลย หากคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ มันจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก ลูกทีมของผมคงจะเหนื่อยล้าหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แต่ในตอนนี้ทุกอย่างยังคงดูดีอยู่ ประตูได้เปิดกว้างสำหรับเราแล้ว เราก็แค่ต้องก้าวขาของเราข้ามไปเท่านั้น นั่นแหละคือสิ่งที่ลูกทีมของผมจะทำ เราก็แค่ต้องมีสมาธิกับตัวเอง โดยไม่ต้องสนใจกับเรื่องอื่น เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว วันอาทิตย์ที่แล้ว วันพุธที่ผ่านมา และวันอาทิตย์นี้ มันคือช่วงเวลาที่ยากที่สุด เท่าที่คุณจะจินตนาการได้เลยนะ แต่เราต้องฟื้นตัวเองกลับมาให้ไว และทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในการเจอกับคริสตัลพาเลซ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวกับนักเตะที่เราปล่อยยืมตัวออกจากสโมสรไปในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่ย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยสัญญายืมตัวยาวจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขาดนักเตะนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมถิ่นเซนต์แมรี่ มินามิโนะได้โอกาสลงสนามไปเพียง 9 นัดเท่านั้น และทำได้ 2 ประตู ก่อนที่บทบาทของเขาในทีมกับเซาท์แฮมป์ตันจะลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ หนสุดท้ายที่เขาได้ลงสนามก็คือในเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะฟูลแลม 3-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนจะกลับมาเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามอีกครั้งในเกมกลางสัปดาห์กับทางลีดส์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามล่าสุดราล์ฟ ฮาเซนฮุตเทลนายใหญ่ของทีมนักบุญก็ออกมาชี้ว่ามินามิโนะปรับตัวกับสโมสรได้ดี และเขาจะเข้าพูดคุยกับลิเวอร์พูลเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะหลังสิ้นสุดฤดูกาล ผมคงต้องบอกว่าในเกมที่เขาได้ลงเล่น เขาเป็นปัจจัยที่ทำให้การเล่นของเราดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยนะฮาเซนฮุตเทลกล่าว เขาไม่เพียงแต่จะยิงประตูที่ยอดเยี่ยมได้เท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจและคาแรคเตอร์ของเขาต่างก็เข้ากันได้ดีกับทีมของเราด้วย น่าทำให้คุณมองเห็นเหตุผลได้เลยว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามา เขาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมที่นี่ เราให้โอกาสเขาได้แสดงมันออกมา เราต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ เราจะต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลต้องการจะเอาอย่างไรกัน มันจะมีการหารือกันเพิ่มเติม แต่เราจะทำเช่นนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นร้อนประจำวันนี้เลยก็ว่าได้ กับอนาคตของอีกหนึ่งมิดฟิลด์ของเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือนาบีเกอิต้า มิดฟิลด์ผิวสีที่เราไปซื้อตัวมาจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยสนนราคาสุดแพง 52.75 ล้านปอนด์ แต่เจ้าตัวกลับไม่สามารถตอบแทนเม็ดเงินที่สโมสรลงทุนไปได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เขามักเจออาการบาดเจ็บตามเล่นงาน จนต้องเข้าเข้าออกโรงหมออยู่แทบจะตลอด และเรื่องดังกล่าวก็ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขา ยามกลับมาลงสนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกอิต้าได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดเมื่อเดือนเมษายน แต่เขาก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งเวลาแรก และไม่ได้ลงเล่นอีกเลยนับจากนั้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากอาร์สสื่อชื่อดังแดนกระทิงดุก็ระบุว่า ในตอนนี้เกอิต้ากำลังมีปัญหากับเยอร์เก้น คล็อปป์และรุนแรงถึงขั้นที่พวกเขาไม่ยอมสบตากันเลยด้วยซ้ำนั่นทำให้เจ้าตัวพยายามดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อหาทางย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ และเสนอตัวเองไปให้กับทางแอตเลติโกมาดริดพิจารณาแล้วอีกด้วย ฝั่งทีมของดิเอโกซิเมโอเน่เองก็กำลังมองหามิดฟิลด์ตัวใหม่อยู่ แต่พวกเขาไม่คิดว่าเกอิต้าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมทำให้ไม่มีความคิดที่จะเซ็นสัญญากับเขาด้วยเหตุนี้ตัวเลือกที่เหลืออยู่ของดาวเตะวัย 26 ปี จึงเป็นการย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่นร่วมศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากทางเลสเตอร์ซิตี้และคริสตัลพาเลซเองก็ได้แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูข่าวใหญ่ที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา กับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้าง เจ้าตัวได้ออกมาทิ้ง bomb ครั้งใหญ่ด้วยการยอมรับด้วยตนเองว่า ต้องการย้ายออกจากถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเพื่อไปหาความท้าทายกับสโมสรใหม่ ที่มีความทะเยอทะยานมากกว่าสำหรับการคว้าแชมป์ล่าสุดแฮร์รี่เรดแนปอดีตนายใหญ่ของสเปอร์เองที่เคยร่วมงานกับเคนมาแล้ว ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาใหม่ๆ ก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน3สโมสรที่เขามีโอกาสจะเซ็นสัญญาด้วย ทั้งนี้ในการไปออกรายการ Big Night Out กับทาง Sky Sports เรดแนปก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตของเคนที่กำลังเป็นประเด็นร้อนฉ่าอยู่ในเวลานี้ สโมสรใดก็ตามที่ได้เซ็นสัญญากับเขา มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดอย่างแท้จริงสำหรับทีมนั้นเลยนะ เลดแนปกล่าว ขอยกตัวอย่าง หากเขาไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณก็บอกได้อย่างเต็มปากเลยว่า นั่นจะทำให้ปีหน้าพวกเขาจะมีโอกาสที่ดีสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เขาสร้างความแตกต่างได้มากขนาดนั้นเลยล่ะ เขาจะเข้าไปเปลี่ยนโฉมหน้าของทีมไปอย่างแท้จริง หากคุณถามว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้น่ะเหรอ ผมคิดว่ามันจะเป็นหนึ่งใน 3 ทีมนี้แหละ ทั้งนี้แม้จะมีหลายฝ่ายออกมาเชียร์ให้ลิเวอร์พูลของเราเซ็นสัญญากับเคนที่กำลังจะอายุครบ 28 ปีในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ค่าตัวระดับ 100 ล้านปอนด์ของเขายังคงถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดอยู่ดี แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ